เนี่ยพาเดินดูในซอย Concubine Lane ซอยนี้จะเป็นขายของเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ ผลไม้ ลูกอะไร เจลลี่ เหมือนนั่งหางจระเข้เลย อันนี้จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ก็จะมีพวก กาแฟ ลาเต้ long black คลาสสิก กาแฟลาเต้ลาเต้ แล้วก็มี เค้ก เป็น2ชั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไอติม
ก็ยอม
สายลุงจะเป็นอะไรนะยีดชีสสายลุงอะ ออเดอร์เฮีย จะเป็นปูทอดครับ นี่น่าจะเป็น เบียร์วุ้น กำลังปั่นเลยครับโคก เป็นน้ำอัดลมวุ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำไอติมสายรุ้ง กลมๆ เดี๋ยวชมก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น เคลือบผลไม้ พวกสตรอเบอรี่ นี่8 ริงกิตนะครับ น้ำปั่น เหมือนเยลลี่อ่ะเยลลี่สายรุ้ง ประมาณ8 ริงกิต ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายรุ้ง เหมือนกัน ขนม เยลลี่น้ำ นี่ไอติมทอด จะเป็นไอติมทอดนะครับ ที่ มันคืออะไร ฝั่งนี้จะเป็น ต้นไม้ พวก กระบองเพชรต่างๆนะครับ หัวมุมก็จะเป็นร้านขายขนมของฝาก พวก ขนมประมาณนี้นะครับของ ถั่วทอดถั่วตัด
这是你的理想，你的目标，好吗？
ไอติม นี่จะเป็นไอติมพวก มีทุเรียนด้วย ใส่ทุเรียน ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของภาพ street art นะครับ ก็จะอยู่ห่างกันแต่อยู่ในตัวเมืองนะครับต้องเดินหาอยู่คนละจุดกันนะครับถึงจะถ่ายรูป ได้ครบนะครับ แล้วก็บางภาพเช่น รูป ถุงกาแฟ รูปถุงกาแฟเนี่ยนะครับเขาปรับปรุง ในส่วนของตึกใหม่นะครับก็เลยไม่มี รูปนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปอื่นแทนนะครับ อันนี้ก็ มาชมกันได้นะครับ เมืองอีโปเมือง ไม่ได้ใหญ่มากนักแต่ว่า ก็ต้องใช้เวลาเดินนะครับเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ